สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้เนาะนี่จะพาไปเที่ยวทิพย์นะคะเที่ยวที่ไหนเอ่ยเราจะไปเที่ยวที่เมืองที่เหนือ ไม่สุดนะคะเหนือไม่สุดนะถ้าเหนือสุดจริงๆของประเทศพม่าก็คือเมืองหนองหม่นนะคะเมืองหนองหม่นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นชื่อไต นะคะแต่เราไม่ได้ไปเที่ยวเมืองหนองหม่นนะเราจะไปเที่ยวเมืองปูตาโอนั่นเองนะคะเมืองปูตาโอหรือที่คนไทยเราไทยใหญ่เราเรียกว่าเมืองพุเท่านั่นเองค่ะถ้าพูดถึงภูเขาน้ำแข็งในประเทศพม่าและหิมะตกในประเทศพม่าเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงเมืองปูตาโอทั้งๆที่เมืองปูตาโอหิมะไม่เคยตกเลย ค่ะแล้วก็ถ้าวันไหนอากาศดีถ้าวันไหนอากาศดีนะคะก็จะได้เห็นภูเขาน้ำแข็งที่อยู่รายล้อมรอบๆเมืองปูตาโอและไม่ได้เห็นตลอดทั้งปี เพราะว่า ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใกล้กับเมืองปูตาโอมากที่สุดก็คือพงการราศีจะมีหิมะตกนะคะก็คือช่วงหลังตุลาคมจนถึง พฤษภาคมเท่านั้นหลังจากพฤษภาคมนะคะฝนตกลงมาน้ำแข็งก็ละลายแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงภูเขาน้ำแข็งในประเทศพม่าหรือหิมะตกในประเทศพม่าเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงเมืองปูตาโอทั้งๆที่เมืองปูตาโอเนี่ยหิมะไม่เคยตกเลย และก็ถ้าวันไหนอากาศดีถ้าวันไหนอากาศดีนะคะฟ้าเปิดนะคะก็จะได้เห็นภูเขาน้ำแข็งไกลๆที่อยู่รายล้อมรอบเมืองปูตาโอทำให้หลายๆคนที่ไม่หาข้อมูลมาดีๆแล้วแบบอยากจะไปเห็นภูเขาน้ำแข็งอยากจะไปเที่ยวภูเขาน้ำแข็งแล้วก็บินตรงไปที่เมืองปูตาโอเลยพอไปถึงแล้วก็เสียความรู้สึกที่ไม่ได้เจอภูเขาน้ำแข็งไม่ไม่ได้แบบไปสัมผัสภูเขาน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะ ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใกล้เมืองปูตาโอมากที่สุดก็คือพงการลาสีพงการลาสีเนี่ยจากเมืองปูตาโอนั่งรถไปหนึ่งวันเอาโทษค่ะรถไปไม่ถึงต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งวันก็คือสามสิบห้าไมล์ระยะทางอาจจะไม่ไกลนะคะแต่ถนนไม่ดีก็เกือบใช้เวลาเกือบหนึ่งวันนะคะและหลังจากนั้นต้องเดินเท้าเปล่าไปอีกสามวันถึงจะไปถึงภูเขาน้ำแข็งพงกันราศีที่อยู่ใกล้กับเมืองปูตาโอมากที่สุดค่ะ เมืองปูตาโอเนี่ยห่างจากเมืองมิจีนาซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐกะชินสองร้อยสิบแปดไมล์ค่ะ เมืองปูตาโอสามารถนั่งรถโดยสารไปได้ไหมนะคะก็ไปได้ค่ะแต่ว่าจากย่างกุ้งไปถึงปูตาโอโดยตรงเนี่ยไม่มีรถก็คือเราต้องนั่งรถจากย่างกุ้งเนี่ยไปถึงเมืองมิจินาเมืองหลวงของรัฐกะชินค่ารถจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น จัตประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนรถนะเป็นรถตู้เล็กๆเนาะนั่งจากเมืองมิจินาไปที่เมืองปูตาโอ ค่ารถก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น จัด ห้าหมื่น จัดเนี่ยแหละนะคะก็คือรวมๆกันแล้วเราตีไว้ประมาณ หนึ่งแสน จัดแต่เนื่องจากว่าถนนหนทางยังไม่ค่อยดีก็จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนึงค่ะส่วนมากถ้าไปปูตาโอเนี่ยก็จะนิยมนั่งเครื่องไปกันซะมากกว่าค่ะก็จะนั่งเครื่องจากย่างกุ้งไปเมืองปูตาโอโดยตรงหรือไม่ก็นั่งเครื่องจากมันตะเลไปเมืองปูตาโอโดยตรงก็ได้นะคะค่าเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดพัน จัดหรือประมาณ สองแสนแปดพัน จัดเนี่ยแหละค่ะก็พอๆกับค่าเครื่องจากเชียงตุงไปย่างกุ้งย่างกุ้งไปเชียงตุงเลยนั่นเองค่ะเมืองปูตาโอนะคะหนังสือบางเล่มก็บอกว่าเพี้ยนมาจากคำว่าผู้เฒ่าปู่เฒ่านะคะคำว่าปู่ก็คือปู่เฒ่าก็คือแก่เฒ่านั่นเองนะคะปู่เฒ่าเมืองผู้เฒ่านั่นเองนะคะหนังสือบางเล่มก็บอกว่าเพี้ยนมาจากคำว่าปู่เต้านะคะปู่แปลว่าคุณปู่เต้าแปลว่ารอปู่เต้าแปลว่าเมืองคุณปู่รอเป็นภาษาไตคำตีค่ะถึงทุกวันนี้นะคะหมู่บ้านปู่เต้าก็อยู่ใกล้ๆเมืองปูตาโอนั่นเองค่ะ เมืองปูตาโอนะคะเป็นเมืองของพี่น้องชาวไตคำตีหลงค่ะทำไมถึงเรียกชาวไตคำตีหลงก็เพื่อที่จะให้แตกต่างกับพี่น้องไตคำตีซิงกะลิงที่อยู่ภาคเหนือของแม่น้ำชินตวิน ที่เมืองคำตีมณฑลสกายนั่นเองค่ะ ไตคำตีหลวงนะคะก็เป็นชนชาติไตกลุ่มหนึ่งที่ตั้งถิ่นฐานอยู่กับชนชาติไตกลุ่มอื่นๆที่เมืองมาวหลวงนะคะ ซึ่งทุกซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นเขตปกครองตัวเอง ชนชาติไตใน ประเทศจีนเนาะไม่ว่าจะเป็นจิงพัวไต้คงนะคะแล้วก็อื่นๆเนาะหลังจากอาณาจักรแตกนะคะพี่น้องชาวไตคำตีหลวงเนี่ยก็ได้ย้ายถิ่นฐานลงมากระจัดกระจายอยู่ที่ทางรัฐกะฉินเนาะแล้วก็อยู่ทางรัฐฉานแล้วก็มาอยู่กระจายอยู่ทางมณฑลสกายนั่นเองค่ะบางกลุ่มนะคะก็ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในหุบเขาที่อยู่ใกล้กับลุ่มแม่น้ำโลหิตที่อยู่เหนือขึ้นไปของประเทศพม่าณปัจจุบันนะคะก็คืออรุณจันทร์ประเทศอินเดียนั่นเองค่ะเมืองปูตาโอเนี่ยก็จะมีแม่น้ำมะลิค่าไหลผ่านนะคะซึ่งแม่น้ำมะลิค่าเนี่ยจุดกำเนิดก็คือมาจากเทือกเขาหิมาลัยนั่นเองค่ะก็คือมาจากภูเขาน้ำแข็งที่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยนั่นแหละนะคะพอผ่านเมืองปูตาโอไหลลงไปแล้วก็จะไปเจอกับแม่น้ำเมฆาแม่น้ำเมฆากับมะลิค่ามาไหลรวมกันแล้วนะคะตรงจุดที่เขารวมกันเนี่ยแม่น้ำสองสายมารวมกันเนี่ยเราเรียกว่ามิดส่งอยู่ห่างจากเมืองมิจินาเมืองหลวงของรัฐกะฉินประมาณแค่ยี่สิบแปดไมล์ค่ะและมิดส่งก็คือเมฆากับมะลิค่าไหลมามารวมกันเราเรียกมิดส่งใช่ไหมคะตรงมิดส่งเนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำอิรวดีเส้นเลือดใหญ่เอออันนี้คือนี่เปรียบเทียบเองนะคะก็คือแม่น้ำอิรวดีเส้นเลือดเส้นใหญ่นะคะของประเทศเมียนมาที่ไหลผ่านประเทศเมียนมาแล้วก็ผ่านเมืองย่างกุ้งแล้วก็เข้าสู่ทะเลนั่นเองค่ะ และมิตรสงนี่แหละนะคะเคยเป็นข่าวดังเมื่อประมาณ ห้า หก เจ็ด ปีที่แล้วก็คือบริษัทจีนเนี่ยได้เข้ามาสัมปทานและจะสร้างเขื่อนนะคะเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่แล้วก็ส่งกลับไปประเทศจีนนะก็มีการเกิดประท้วงวุ่นวายกันสักพักหนึ่งนะที่เมืองปูตาโอนะคะยังมีเจดีย์องค์หนึ่งเนาะที่เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของพี่น้องชาวไตทั้งหลายก็ว่าได้นะคะก็คือเจดีย์กองมูหลงนั่นเองค่ะ พม่าเขาจะมีเขาจะมีสำเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะมี สำนวนหรือเปล่าคะที่แบบติดปากที่เราจะพูดติดปากกันก็คืออาแทดกามูลง อเลเชซีคงเอ้าเชตะกงฉะนั้นนะคะ เจดีย์กองมูหลงในเมืองปูตาโอเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนประเทศเมียนมาเลยก็ว่าได้เขาบอกว่าอาแทดกองมูหลงก็คือภาคเหนือเนี่ยจะต้องไปจะต้องเป็นเจดีย์กองมูหลงเท่านั้นนะคะอเลเชซีคงถ้าเป็นภาคกลางของประเทศก็ต้องเป็นเจดีย์ชเวซีกองที่พุกามเจดีย์ สี่พัน องค์เท่านั้นค่ะแล้วก็เอ้าเชตะกงภาคใต้นะคะก็คือเจดีย์ชเวตากองนั่นเองค่ะในชีวิตนี้นะคะเราจะต้องแบบไปกราบไหว้ให้ครบสามที่นะคะอาแทดกางมูหลงอเลเชซีคงเอ้าเชตะกงนั่นเองค่ะ ปัจจุบันค่ะที่เมืองปูตาโอเนี่ยนอกจากจะมีพี่น้องไตคำตีหลวงแล้วนะคะก็มีพี่น้องไตแดงนะคะไตแหลงแล้วก็มีพี่น้องชาวกะชินนะคะเจงพอลาชีละวันลีชูแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายก็อยู่รวมกันค่ะ อาชีพหลักๆของพี่น้องชาวปูตาโอคืออะไรนะคะหลักๆเลยก็คือหาของป่าค่ะหาถังเช่าบนภูเขาน้ำแข็งนะคะแล้วก็หาสมุนไพรเปซีเขาเรียกว่าเปซีเนาะซึ่งแบบราคาดีมากเลยตามภูเขาน้ำแข็งค่ะหาเห็ดลิ้นจืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะทำไร่ทำเกษตรด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะหาเจ้าจับโปเจ้าจับโปเนี่ยก็คือด้วงหินนะคะแถบแถบใกล้ๆแม่น้ำเอ่อมะลิคะนั่นเองค่ะแล้วแล้วก็ไปร่อนหาทองนะคะในแม่น้ำมะลิค่าด้วยแล้วก็อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเป็นคนนำทางพานักท่องเที่ยวนะคะเดินไปภูเขาน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ถ้าเราไปช่วงกุมภาพันธ์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปเจองานเจดีย์ของเจดีย์กองมูหลงเนาะก็จะมีเอ่อขี่ช้างแข่งกันขี่ม้าแข่งกันอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่อื่นไม่มีเลยก็คือขี่ช้างไถนาอ่านะคะขี่ช้างไถนาขี่ช้างปลูกข้าวนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีการเชิญพี่น้องไตอาหมไตคำตีจากอรุณจันทร์ประเทศอินเดียแล้วก็ เชิญพี่น้องไตคำตีจากที่อื่นๆเนาะพี่น้องไตอื่นๆมาเทศนาธรรมแล้วยังไม่พอยังมาไล่รำไล่รำหลับแดวเราจะเรียกว่าการหลับกาแล้วพ่อนฟ้อนหลับฟ้อนแล้วนั่นเองนะคะก็คือใช้หลับแล้วก็ไล่ลำแบบ ผู้ผู้ชายไทยใหญ่นั่นเองค่ะที่สักลายเต็มตัวแล้วก็ถือดาบแล้วก็ไล่ลำนั่นเองนะคะฟ้อนดาบเนาะเราจะเรียกว่าฟ้อนดาบค่ะเมืองปูตาโอนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถท่องเที่ยวได้ไหมก็สามารถท่องเที่ยวได้ค่ะต้องบินมาลงที่ย่างกุ้งหรือไม่ก็มันตะเลหลังจากนั้นก็นั่งเครื่องต่อไปอีกที่เมืองปูตาโอได้อาทิตย์หนึ่งก็จะมีเครื่องบินบินย่างกุ้งปูตาโอเนาะก็จะมีสี่วันค่ะแล้วก็ถ้าชาวต่างชาติอยากจะไปเที่ยวภูเขาน้ำแข็งในประเทศพม่านะคะซึ่งภูเขาน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่เดียวเนาะมีทั้งฟงกันลาซี เอ่อพงกลันพงกลัมลาซีมาตเวลาซีกากาโปลาซีคือมีเยอะมากเลยนะคะแต่ที่ใกล้กับเมืองปูตาโอมากที่สุดก็จะเป็นพงกันลาซีนั่นเองค่ะ ก็ถ้าจะไปเที่ยวภูเขาน้ำแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขายังไม่อนุญาตให้ต่างชาติไปเที่ยวได้นะคะถ้าจะไปจริงๆก็คือต้องทำหนังสือยื่นเรื่องก่อนอย่างเช่นที่ชาวญี่ปุ่นหรือรายการดังๆของต่างชาติฝรั่งที่เขามาถ่ายทำอันนั้นเขาก็ได้ทำหนังสือยื่นเรื่องแล้วก็ถึงจะไปได้นั่นเองค่ะโอเคก็เมืองปูตาโอนะคะเป็นเมืองที่ลื่นร่มร่มเย็นมากแล้วผู้คนก็เป็นมิตรมากเลยนะคะก็หวังว่าเร็วๆนี้นี่ก็จะได้ไปเยือนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะขอบคุณที่มาเที่ยวทิพย์กับนี้นะคะก็เมืองปูตาโอเนาะเล่าสู่กันฟังค่ะถ้าขาดตกบกพร่องหรือข้อมูลผิดพลาดไปประการใดก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะส่วนท่านไหนที่มีข้อมูลก็เสริมให้นี้ได้นะคะนี่ก็จะได้ไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะคะลาแล้วสวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ